เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี บริษัทเพชรยนต์ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้มีรถกระบะทำกินเข้าใหม่สดๆร้อนๆหนึ่งคันเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะไม่พลาดแน่นอน ที่จะนำมาเสนอและ present นะคะ มาเสิร์ฟท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่เห็นคลิปนี้นะคะ บอกไว้เลยก่อนไปชมคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเอาเจ้า Toyota Vigo Champ สองจุดห้า ตัว G นะคะ เกียร์ออโต้ Prerunner Smart Cab นะคะ สีขาวมุก มีตู้ทึบวิ่งให้เรียบร้อยนะคะ ใครเล็งอยู่นะคะ อยากได้รถไปใช้งานแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม จดทะเบียนมีหลังคาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามีหน้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ แค่นั้นฟรีดาวน์เอารถไปขับใช้งานได้เลย คันนี้ได้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ แล้วเกียร์ออโต้สภาพเครอะเครอะสภาพเดิมๆ แต่กล้ารีวิวให้ดูนะคะ วันนี้ ราคาค่าตัวเท่าไหร่นะคะ บอกก่อนว่าราคายังไม่ลงมาเลยนะคะ เดี๋ยวแจ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยความเดิมกันเลยนะคะ คันนี้ที่น่าสนใจนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมรถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำน็อตไม่ขยับทุกตัวนะคะ ของเดิมนะคะบอดี้เดิมของแท้จากศูนย์จากโรงงานทั้งหมดเลย เรามาดูความเดิมนะคะ ได้ไฟด้านหน้านะคะ แบบฮาโลเจนสังเกตว่าอาจจะมีรอยเหลืองบ้างนะคะ เพราะว่าคันนี้ไมล์วิ่งไปประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะ แต่เราจะมีการสปา มีการเก็บงานนะคะ เก็บรายละเอียดให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ได้ให้ไปสภาพนี้นะคะ บอกไว้ก่อนนะ ส่วนทะเบียนสองทเท่ามมาสามสี่เก้าสามนะคะ ได้ไปพร้อมเลยกับตัวรถนะคะ กระจังหน้ารมดำตัดกับสีโครเมียมนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกจากโรงงาน เพราะว่าฟังก์ชันตัวนี้มาพร้อมเป็นตัว G นะคะ คือออปชั่น เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมความเดิมความสวย เพราะว่าคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมใช้มือเดียวนะคะ บอกก่อนเลยว่าเจ้าของเดิมใช้มือเดียว ใครอยากได้รถสภาพเดิมๆเกรด A คันนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ความคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ คุณลูกค้าได้ไปแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูจุดต่อไปเลยนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ข้างคิ้วซุ้มล้อนะคะ จุดนี้เลยนะคะ สังเกตว่าไม่มีรอยถอดเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะเลยนะคะ จากบางโคลนนะคะ เดิมๆนะคะ สังเกตจากรอยซีลที่ซีลมาจากโรงงานนะคะ จะได้เดิมทั้งหมดเลย แล้วก็รวมไปถึงตัวล้อนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กอัลลอยนะคะ ของโรงงานนะคะ ของแท้ด้วยนะคะ มาพร้อมยางปีเท่าไหร่เอ่ย คันนี้มาพร้อมยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ขนาดขอบยางนะคะได้ อาร์ สิบหก นะคะ ได้ R อ่ะขออภัยค่ะ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวให้มา แทนนะคะ ซูมดูตรงที่ซุ้มล้อนะคะ ตัว โช้คนะคะ ตัวน็อตนะคะต่างๆไม่มีรอยถอด อันนี้กล้า present นะคะกล้าให้ดูเลยว่านี่คือรถสภาพเดิมๆที่บริษัทเพชรยนต์ นำเข้ากล้ารีวิวให้เห็นเลยนะคะ ว่านี่คือการก่อนสปานะคะ ถ้าหลังสปาเสร็จนะคะน้องจ๊ะจ๋าจะมารีวิวให้ดูซ้ำอีกหนึ่งรอบแน่นอนนะคะ แล้วมาดูฟังก์ชันนะคะด้านข้างนะคะเจ้าของเดิมทำอะไรมาให้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยที่ติดมากับตัวรถนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะสวยๆเดิมๆใสๆเลยนะคะ แล้วก็กันสาดเป็นสีขาวนะคะ ลาย Kevlar ตัดพร้อมโลโก้วีโก้นะคะ แล้วก็ขนาดของฟิล์มนะคะ ขนาด หกสิบ ด้านหน้า แปดสิบ รอบคันนะคะ ขนาดของฟิล์มนะคะ มาพร้อมที่เปิดประตูใส่โครเมียมมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอขัดให้รับรองใสๆกริบๆเลยนะคะ สภาพบันไดทางขึ้นนะคะ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบไม่ชำรุดไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ นี่คือสภาพรถที่น้องจ๊ะจ๋า present ให้ดูวันนี้นะคะ แล้วจะสงสัยว่าอ้าวทำไมมีโลโก้ Lalamove มานะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจ เราก็จะมีการลอกนะคะออกให้ หรือถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วโทรมาบอกว่าไม่ต้องเอาออกผมจะเอาไปวิ่งใช้งานต่อเลย ก็สามารถแจ้งน้องจ๋าไว้ก่อน เพื่อจะได้คงสติกเกอร์ความเดิมตัวนี้ไว้ให้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูในส่วนของด้านข้างนะคะ มาดูใต้คัสซีกันบ้างแล้วกันเนาะ อ่ะใต้คัสซีให้ลูกค้าสังเกตชัดๆเลย จะไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สีแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะ คัสซีนี้นะคะของแท้จากโรงงานจะไม่มีรอยแกะจะไม่มีรอยทำสีใหม่ใด ๆ เลยนะคะ สีนี้ก็เป็นสีเดิมๆโรงงานด้วยนะคะ คันนี้ สองจุดห้า ตัว G ดิส หน้าดำหลังนะคะ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะคะเผื่อลูกค้ายังไม่รู้นะคะอ่ะมาดูด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นตู้ทึบเลสเนาะตู้ทึบเลสก็สติกเกอร์ตรงนี้นะคะ ธรรมดานะคะ ตู้ซิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการถอดออกให้นะคะ มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะสำหรับตัว G เนาะมีกล้องถอยให้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ภายในตู้ทึบกันดีกว่าว่าตรงนี้สภาพเป็นยังไง นะคะ เสียดายราคาเดี๋ยวน่าจะแจ้งไว้ในคลิปนะคะ อ่า อ่ะเปิดยังไงเนี่ย อ่า เปิดมาแล้วนะคะ เดิมไม่เดิมนะคะพลาสติกที่ พลาสติกที่ลูกค้าคนเก่านะคะ เจ้าของเดิมที่ไปส่งงานมายังไม่เอาออกเลย เออนี่นะคะ ให้ดูชัดๆเลย นี่เลย นี่คือสภาพ liner ที่สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ คุณลูกค้า แต่ถ้าคนไหนบอกว่าผมอยากเอาตู้ทึบออกนะคะ ก็สามารถแจ้งได้ แต่ว่าน้องก็จะบอกว่าคุ้มกว่านะ เพราะว่าสภาพตู้เลสนะคะ ยังสภาพสวยๆใหม่ๆเดิมๆอยู่เลยนะคะ ยังไม่มีรอยถลอกยังไม่มีรอยแตกเลยนะคะสำหรับตู้เลสตัวนี้นะคะ อ่า ชมชมเดิมๆไปแล้วนะคะ เราก็ไปดูภายในกันบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวถ้ารีถ้ามีการทำความสะอาดเสร็จนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะรีวิวดูให้ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่ติดตามน้องจ๋าอยู่เนาะไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ รับประกันว่ารถเดิมๆนะคะ ได้รถไปใช้งานยาวๆได้เลยนะคะ แล้วด้วยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ โอ้โห มาดูสภาพภายในหลังจากยังไม่ได้สปา ยังไม่ได้สปาย้ำก่อน อ่า สภาพภายในคุมโทนสีครีมตัดด้วยสีดำคอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นเบาะหนังหรือไม่นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อ๋อโอเค ตัวนี้นะคะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่เราก็จะถอดที่เขาหุ้มนะคะเจ้าของเดิมติดมาให้นะคะ แล้วให้ดูจากตัวน็อตก่อนนะคะ นี่สภาพน็อตเดิมๆนะคะน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะ นะคะด้วยนะคะ รวมไปถึงตัวแคปนะคะ เบาะแคปนุ่มมากเลย ใหญ่มากนะคะ ใส่ของได้ด้วยนะ ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ สะอาดใหม่นะคะ รวมไปถึงตัว headroom นะคะ ไม่มั่นใจว่าคันนี้เดี๋ยวน้อยจ๋าขออนุญาตดูสำเนาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า สำเนาคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมซื้อป้ายแดงมาใช้มือเดียวเลยนะคะลำดับที่สองนะคะ นะคะ เจ้าของเดิมนะคะลำดับที่สองนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือให้เห็นชัดๆเลยว่ารถคันนี้เพิ่งเข้าจริง ๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูความในนะอ่าภายในนะคะ ความเดิมแล้วกันนะคะ ตรงคอนโซลว่าตัว G ได้อะไรบ้างนะคะ ตัว G ก็จะได้หน้าจอเนนะคะ มี เอส ดี card ให้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งนะคะ สภาพรถภายในไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพไม่ช้ำเลย อ่ะให้คุณลูกค้าดูกันชัดๆเลยนะคะ อ่ะ นี่แคปเปิดออกกว้างมาก แล้วด้วยความเป็นสีครีมก็เลยทำให้ดูใหม่และดูสว่างนะคะ ตรงนี้คอนโซลเกียร์นะคะ ดูชัดๆเลยนะคะ ใหม่มากนะคะ ใหม่มากเป็นรถที่ใช้มือเดียวของจริงนะคะ ตรงคอนโซลที่จอเนนะคะ กริบกริบอยู่เลยนะคะ ยังเงาเงาวาวๆเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ เอาเป็นว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะคะคันนี้ รับรองนะคะ ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน แน่นอนถ้าฟรีดาวน์นะคะ รับรองผ่อนเริ่มต้นแน่นอนถ้าฟรีดาวน์เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพามาชมเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เป็นยังไงกันนะเมื่อกี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึง อ่ะ ท่านผู้ชมคนไหนนะคะ ที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ ที่ดูต่างจังหวัดนะคะ สนใจรถคันนี้ที่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมารับรถเราก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ มีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ ถึงจะเป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ แต่คุยเป็นเคส by เคสไปเลยนะคะอ่ะมาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า เชื้อเพลิงดีเซลวิ่งไปแสนสี่นะคะ เครื่องยนต์และก็คานด้านหน้าของตัวรถนะคะ จะไม่มีรอยถอดเลย ให้ดูสภาพเกรอะเกรอะกลางๆแบบนี้นะคะ เอาใจท่านผู้ชมไปเลยนะคะ อยากเห็นความเดิมๆนะคะ ที่เข้าใหม่ของรถเพชรยนต์น็อตแก้มซ้ายแก้มขวารวมไปถึงตัวน็อตฝากระโปรงต้องไม่มีรอยถอดนะคะ รถทุกคันนำเข้าต้องเป็นสภาพเดิมป้ายแดงเท่านั้นนะคะ อ่ะนะคะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะนี่คือเครื่องยนต์ให้ดูคร่าวๆแต่รับประกันซื้อไปเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะตรงนี้เราวารันตีให้มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ฟรีหนึ่งปีนะคะภาษีพรบน้ำมันเครื่องวันรับรถดูแลให้นะคะตรงนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ เอฟ ซี เพชรยนต์ทุกท่านรวมไปถึง เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะสนใจคันนี้โทรติดต่อสอบถามเข้ามาหรือ request จะคุยกับน้องจ๊ะจ๋านะคะอยากจะจัดไฟแนนซ์อยากจะซื้อสดนะคะตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าพร้อม standby ลูกค้าทั้งสองเงื่อนไขเลยนะคะตรงนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ